โอ้ย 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 โอ้ยละนะ อันนี้ฟังก่อนพี่น้องเอ๋ย ปัจจุบันหลวงปู่ประสารสุมโนรูปนี้ป้า เจ้าอาวาสรูปที่สองได้ปกครองทั้งสงฆ์ผ่านมาหลายปีแล้วแต่พศสองพันห้าร้อยห้าจนมาถึงปีนี้พอ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าคือพศ จนมาหอดสุมือนี้ปกครองด้านฝ่ายพระเนนนาง ปูประสาทของเฮา ได้เก้าสิบสองปีแล้วพี่น้องแต่มาอยู่ประจำวัดพี่แล้ว เดินทุดงไปเห็นหมู่พระสงฆ์เด้อองค์เจ้าอ่องปูประสาทเพิ่นเคยเข้าฝากเป็นศิษย์เด้อของทานเป็นลูกศิษย์ของครูบาอาจารย์ศิษย์พระอริยเจ้ามีหลายล้นทั่วอีสานนาน ไล่ให้ฟังก่อนทานรูปได้แน่ให้ฟังเอาพูนแล้ว ท่านเจ้าคุณธรรมเจดีจุ่มพันตุโลของเฮา พระอาจารย์ดื้อของทานอาจารย์อ่อนย่านสิริอาจารย์ฟันอาจารย์โล ชายาทาน โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ นั่น สหายธรรมิกท่านหลายล้นนับบ่ไหว พระอาจารย์ท่านใดหลวงปู่เทศเทศลังสีผู้แล้ว หลวงปู่อ่อนศรีสุเมโทเดอ หลวงปู่เหรียญดอกน้ำพออมกับทั้งหลวงปู่พันปาเลสโกอาจารย์ท่านนา มีหลวงปู่สุวัตสุวโจก็ได้ไปพบท่านเคยรวมเป็นห่วมกัน หลวงปู่วันรูปหนึ่งนั้น โอ้ ยชายาทานอุตตมงพุนแล้วหลวงปู่ลาเขมปัตโตปู่บุญนาปู่เหรียญพออมหลวงปู่บุญมีนั้นปุริบุญโย ชายาทาน หลวงปู่จันเดออีกหนึ่งท่านกระทั่งพร้อมปู่อุทัย หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโนรูปหนึ่งได้เกจิสามึงอีสานเฮาแล้ว พระอริยกรรมฐานนั้นมีหลายบ่อาจคันละนาวอมเอาแต่พ่อจำได้ขอลาลองเท่านี้ก่อนนามยายเอ้ยยายยายเอ้ยยายตอนหลวงปู่ประสานมาอยู่วัดป่าหนองไข่นี้ โอ้ยสาวบ้าน กาบูชาบุญน้ำพางอ๋อ ไว้น้อ อ๋อ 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 ลาน้อม